กับเข้ามาสู่ระยะที่สามของรายการท่านผู้ชมจะพาบรรทานนั้นไปเบิ่งทางด้านประชาสัมพันธ์บุญสร้างกันในท่านผู้ชมก็คือเนาะเกี่ยวพบกับงานมหกรรมบุญช้างที่แขวงไชยบุรีเพื่อเป็นการต้อนรับปีท่องเที่ยวลาวให้มีขบวนฟึดฟื้นของแขวงไชยบุรีจะได้จัดงานมหกรรมบุญช้างประจำปีขึ้นในระหว่างวันที่สิบสองหาวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่นี้ไกลยังพอแล้วท่านผู้ชมเนาะในงานดังกล่าวจะได้พบกับหลากหลายกิจกรรมกันเลยที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ติดพันกับสร้างเช่นว่าผาขอนสร้างการบาซีสู้ขอนสร้างการแสดงของสร้างคำโฮขี่สร้างลงอาบน้ำหงบุฟเฟ่สร้างโอ้เนาะปีกายนี่บ่มีได้บุฟเฟ่สร้างแต่ว่าปีนี้นี่มีบุฟเฟ่สร้างพร้อมเนาะนอกจากนั้นก็ยังมีการประกวดนางสาวงานบุญสร้างอีกและก็มีตลาดนัดวางขายสินค้าอย่างหลวงหลายทางภายในและก็ต่างประเทศและก็จะได้ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเผ่าในทุกค่ำคืนอย่าลืมอย่าพลาดหาโอกาสไปเที่ยวชมกันได้ซึ่งมาโทรภาพลาวซ่าก็จะได้มีการไปถ่ายทอดสดอยู่สองมื้อด้วยกันก็คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่จะเริ่มเวลา สิบเก้าโมงเป็นต้นไปก็คือถ่ายทอดสดเกี่ยวกับงานประกวดนางสาวงามบุญสร้างเนาะถ่ายติดตามน้ำกันและก็วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่เริ่มแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปจะได้ถ่ายทอดเปิดพิธีงานมหกรรมบุญช้างอย่างเป็นทางการถือว่าปีนี้อลังการงานสร้างกันเลยเพราะว่าเพิ่นมีการเพิ่มกิจกรรมหลายอย่างกันเลยไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่สร้างนี่ขี่สร้างลงอาบน้ำหงแล้วก็งานประกวดนางสาวงามบุญสร้างโอ้มีหลากหลายกิจกรรมกันเลยท่านไหนที่ว่ากำลังวางแผนที่จะไปทางแขวงไชยบุรีนี่เกี่ยมไว้เลยเนาะ
เจ้า
ไปเบิ่งกันได้งานมหกรรมบุญช้างงานประกวดนางสาวสร้างเนาะกลับไปเบิ่งกันได้ท่านผู้ชมเนาะที่สำคัญท่านใดที่ว่าเนาะไปบ่ได้ก็อยู่เฮือนก็ได้เนาะติดตามผ่านทางโทรภาพลาวสตาร์ของเราประชาชนสดธรรมทานนั้นให้ติดตามไปน้ำกันอยู่สองมือด้วยกันเลยเนาะถ้าติดตามน้ำกัน
เจ้าแม่นแล้วเนาะสำหรับทีมงานโทรภาพลาวสตาร์ของเราก็จะได้มีการเดินทางไปในมื้ออื่นนี้กันแล้วดังนั้นแล้วฝากทุกท่านติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรภาพลาวสตาร์ของพวกเขากันด้วย
เจ้า อ่า